สวัสดีครับ พบกันคราวนี้นะครับ ก็จะมาแชร์เทคนิคนะครับที่ผมใช้ในโฆษณาของ La-Z-Boy นะครับเก้าอี้ La-Z-Boy เดี๋ยวมันจะเป็นฉากที่ อ่าเป็นสมาชิกในครอบครัวนะครับ นอนบนนั่งบนเก้าอี้ La-Z-Boy นะแล้วก็ รู้สึกสบายจนแบบข้าวของมันลอยขึ้นมาอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะเห็นในฉากว่าเป็นคุณพ่อเนี่ยนอน อ่าเอนหลังไปบนโซฟาเนาะแล้วก็ข้าวของมันค่อยๆลอยขึ้นมา ซึ่งจริงๆฉากของลอยเนี่ย มันไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับ ก็คือมันใช้เทคนิคการถ่าย blue screen ของของไอ ของหลาย ๆ ชิ้นในฉากเนี่ยนะครับ แล้วก็เอามาวางประกอบรวมกัน แล้วผมก็ animate ขึ้นมาตรงๆแค่นั้นครับ ก็จะมี ผมก็จะมีของที่เขาถ่าย blue screen มาให้นะครับ ที่ พี่ๆทีม prop แล้วก็ช่างภาพเขาถ่ายเป็น blue screen มาให้แบบนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ มาอะไรแบบนี้หลาย ๆ ชิ้นเนี่ยนะครับ แล้วก็ซึ่งในในฉากนี้เราก็จะถ่ายซีนหลักมาเป็น จริงๆแล้วจะเป็นแค่คุณพ่อนอนอยู่ในห้องเปล่าๆแบบนี้นะครับ นักแสดง นอนอยู่ในห้องเปล่าๆแบบนี้ นะครับ แต่คราวนี้เราก็จะมาค่อยๆเติมของเข้าไปทีละชิ้นนะครับ อย่างสมมติว่าเป็นหมวกใบแรกอันนี้นะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยพอ จาก footage ที่เขาถ่ายมามันก็จะเป็น มันก็จะเป็น blue screen มาแบบนี้ใช่ไหมครับ ผมก็ไปทำการเจาะ blue screen ทีนึงก่อนนะครับ โดย ใช้ Keylight หรือว่าโปรแกรมอะไรก็ได้นะครับ ที่เราถนัดนะครับ แล้วผมก็จะ Export ซึ่งซึ่งเราจะมาแปะ เป็นไฟล์ blue screen แปะในนี้เลยก็ได้ แต่ผมรู้สึกว่าพอมันหลาย ๆ ไฟล์เนี่ยเดี๋ยวเครื่องมันจะช้านะครับ ผมก็เลย แยกโปรเจกต์ไปไปทำเจาะ blue screen มาทีหนึ่งก่อนทั้งหมดเลยทุกชิ้นนะครับ ผมก็จะมีของที่เป็น อ่า blue screen ที่ผมเจาะมาแล้วนะครับ อย่างประมาณแบบนี้ครับเนี่ยครับผมก็จะทำการเจาะมาแล้ว เป็นอะไรแบบนี้นะครับ พวกเนี้ย เจาะเจาะ blue screen มาแล้วเรียบร้อย นะครับ ทีนี้ก็เป็นแค่ขั้นตอนที่ผมจะเอามาวางในในในฉากนี้แค่นั้นเอง สิ่งสำคัญเลยในการ ใช้วัตถุ blue screen มาประกอบในฉากนะครับก็คือทิศทางของแสงและเงานะครับ ถึงเราจะสามารถปรับความสว่างปรับสีปรับอะไรได้นะครับ แต่เราไม่สามารถเปลี่ยนทางของเงานะครับ ที่มันพาดลงมาในภาพได้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะต้องวางแผนล่วงหน้ากันก่อนว่า ไอ้จัดแสงยังไงว่าฉากจริงเราเป็นยังไงทิศทางแสงมาทางไหนอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะเห็นว่าในฉากในทิศทางแสงมันจะเป็น สว่างแสงมาส่องมาจากทางหน้าต่างเนี่ยออกมาทางซ้ายเงา มันจะต้องพาดมาทางซ้ายอย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องมีการวางแผนกันไว้ก่อน เสร็จแล้วผมก็จะมากะมาทำการปรับขอบมันนิดนึง ผมอาจจะคีย์มาแล้วมันยังไม่เนียนเท่าไหร่ ผมก็ใช้ Matte Choker ปรับขอบมันนิดนึง อาจจะ เห็นไม่ชัดเท่าไหร่เนาะนะครับ แล้วก็หลักๆก็คือปรับสีของมันนะครับ ผมก็ใช้ Lumetri Color นะครับ ปรับสี ให้มัน drop ลงมาหน่อยนะครับ ปรับลดความสว่างลดอะไรลงมาหน่อย ให้สีมันกลืนไปกับฉากนะครับเสร็จแล้วก็ปรับความเบลอสักนิดหนึ่งนะครับ ผมก็ใช้ Effect Camera Lens Blur นะครับ คราวนี้ผมก็จะ animate การเคลื่อนที่ของมันก็จะ animate ในส่วนของ position นะครับ ก็คือการเคลื่อนที่จะเห็นมีเส้นตรงนี้ครับ ก็คือหมวกมันจะเคลื่อนที่จากข้างล่างเนี่ยลอยลอยขึ้นไปข้างบนนะครับ ตรงๆนี้นะครับ แล้วก็ผมก็ animate อีกอันหนึ่งก็คือ rotation ก็คือการหมุนของมันนะครับ ให้หมุนให้หมวกมันลอยขึ้นมาแล้วก็หมุนเอียงๆขึ้นมานิดนึงนะครับ ทีนี้ถ้าเราไม่ได้ track กล้องตามการเคลื่อนที่ของกล้อง หมวกก็จะลอยตรงๆนี้ มันจะดูไม่สัมพันธ์กับกล้องที่มันเคลื่อนที่ออกมา เพราะกล้องมันจะเคลื่อนแบบกว้างขึ้นด้วยนะครับ พอกล้องเคลื่อนที่ออกมาหมวกมันก็ต้องต้องมีการเคลื่อนที่แบบเปลี่ยนขนาดตามมุมมุมภาพของกล้องที่เคลื่อนที่ด้วยนะครับ ผมก็จะทำการ track track กล้องนะครับ พอมัน track กล้องแล้วเนี่ยหมวกมันก็จะมีการเคลื่อนที่สัมพันธ์กับกล้องที่เคลื่อนที่ด้วยนะครับ แต่ละชิ้นก็จะเป็นประมาณนี้ในวิธีการทำนะครับ แล้วก็ค่อยๆทำไปทีละชิ้นนะครับใส่อะไรนะเสื้อนะครับ บริเวณนี้นะครับค่อยๆเพิ่มไปทีละชิ้นนะครับ จนเราก็ได้เป็นฉากนี้ ซึ่งเห็นว่าจริงๆแล้วฉากนี้ไม่ได้ซับซ้อนวุ่นวายอะไรนะครับ แค่ปริมาณของมันอาจจะเยอะสักหน่อยนะครับ แล้วก็ดูระยะของวัตถุนะครับ ว่าถ้ามันอยู่ใกล้เลนส์มากๆ หรือว่าไกลเลนส์มากๆ แล้วก็เพิ่มความเบลอให้มันสัมพันธ์กับกับระยะไกลๆนะครับ ตรงไหนอยู่อยู่ในระยะชัดก็ปล่อยให้มันชัดๆไปนะครับอ่ะแต่ที่น่าสนใจผมว่ามีอีกฉากหนึ่งที่น่าสนใจคือฉากนี้ครับ ฉากที่ของหล่น อันเนี้ยดูสั้นๆน้อยๆแต่ทำเยอะมากกินเวลาเยอะมากนะครับ อันนี้กินเวลาเยอะกว่ากว่าฉากฉากของลอยเยอะเลย เพราะว่ามันมีมันจะต้องมีการมาร์คเกิดขึ้นนะอ่าผมให้ดูฉากจริงก่อนว่าเริ่มต้นเราถ่ายกันยังไงนะครับอ่าเริ่มต้นเราจะถ่ายเป็นฉากคุณพ่อนะครับนะครับแบบนี้เนี่ยมีแบบนี้นะครับ ของก็อยู่นิ่งๆนะครับอ่าแล้วทีเนี้ยผมก็จะให้พี่ๆทีม prop นะครับ ค่อยๆมาโยนของลงในฉากทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับ พี่ทีม prop ของเรานะครับ ก็จะมาจับ iPad ไว้นะครับ แล้วก็ปล่อยให้มันร่วงนะครับ ถ่ายมาแบบนี้เนาะเสร็จแล้วผมก็วาดมาสเฉพาะตรง iPad นะครับ ทีหนึ่งก่อนปึ๊บอ่าก็จะเห็นว่า iPad ผมวาดมาสไว้แบบนี้ปึ๊บก็คือเราก็จะมาร์กเอาเฉพาะตัว iPad ตรงนี้นะครับ เพื่อไม่ให้มันไปไปทับส่วนอื่นของภาพนะครับ แล้วผมก็จะวาดมาร์กแบบนี้กับวัตถุทุกชิ้นไปเรื่อยๆทีละชิ้นนะครับ อันนี้อันนี้ชิ้นแรกเนาะแล้วต่อไปก็เป็นหนังสือมาดูอันนี้ก่อนอ่ะหนังสือตรงนี้ ก็จะเป็นพี่ทีม prop ของเรานะครับ ที่มาปล่อยให้มันร่วงลงมาแบบนี้นะครับ ปึ้งประมาณนี้เนาะนะครับ ผมก็ทำการมาร์กรอบหนังสือแล้วก็ animate mask ตามการเคลื่อนที่ของหนังสือด้วยนะครับ อย่างนี้นะครับปึ๊บปึ๊บอ่ะ ซึ่งจริงๆเราสามารถใช้เครื่องมืออื่นอย่างพวกอ่า Roto Brush ก็ได้นะครับ แต่ว่าบางบางทีไอ้ภาพไกลๆเล็กๆเนี่ยมันอาจจะไม่แม่นนะครับผมก็เลยใช้วิธีการ mask เอา แล้วก็ Roto Brush ถ้าใช้ Roto Brush กับ layer ซ้อนกันหลายๆอันแบบนี้มันก็อาจจะอาจจะทำให้เครื่องทำงานช้านะครับ ผมก็เลยเลือกใช้การ mask น่าจะไวกว่านะครับ ก็จะเป็นตรงนี้เนาะ แล้วผมก็ค่อยๆทำไปทีละชิ้นนะครับ สมมติว่าเป็นรีโมทอ่ารีโมทคอนโทรลอยู่ตรงนี้นะครับ ปิดมาสก์ก่อนสิ อ่ะกับพี่เขาก็จะมายืนตรงนี้นะครับ ปล่อยรีโมทร่วงมาปุ๊บ อย่างนี้ ปล่อยรีโมทร่วงนะครับ ผมก็วาดมาร์กตามการหล่นของรีโมทนะครับ ตรงนี้นะครับรีโมทคอนโทรลตรงนี้นะครับ ผมก็จะมาร์กตามรีโมทนะครับ ที่มันร่วงร่วงลงมานะครับวาดมาร์กไปค่อยๆตามไปทีละเฟรมนะครับ ก็จะเห็นว่ามันมี keyframe ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือผมขยับตามทีละเฟรมนะครับ ตึ๊บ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 นะครับ พอเสร็จอ่ะแล้วเราก็ไปทำชิ้นต่อไปอ่ะหนังสือด้านล่างนี้นะครับ หนังสือด้านล่างนี้ปุ๊บอ่าปล่อยหนังสือลงมา แบบนี้นะครับ ให้พี่เขาปล่อยหนังสือลงมาอย่างนี้ แล้วผมก็วาดมาวาดมาสก์ตามหนังสือนะครับ ก็จะเป็นมาสก์อันนี้อ่าหล่นปึ๊บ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 แบบนี้นะครับ ซึ่งวิธีการก็จะเป็นประมาณนี้นะครับค่อยๆผมก็ค่อยๆทำไปจนครบทุกชิ้นนะครับ เดี๋ยวผม play ภาพ fast speed ตอนทำงานให้ดูนะครับ และนี่ก็เป็นเทคนิคที่ผมใช้ในหนังโฆษณาของ La-Z-Boy ชุดนี้นะครับ ก็มีของลอยของหล่นอย่างเงี้ยเนาะ จริงๆแล้วก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนะครับ แต่ว่าเป็นงานที่อาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อยนะครับ เพราะว่าประกอบไปด้วยของหลายๆชิ้นนะครับ เพื่อนๆลองไปทำเล่นกันดูได้นะครับ ในโปรเจกต์ของตัวเองนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคน ขอบคุณมากครับ